โยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็นี่อันนี้มาดึงขนนี้ก่อนเลย แล้วเราก็จะมาแคะหูกันนะท่านผู้ชม ดูนะด้านในมีขี้หูเล็กน้อย แต่ข้างนี้ดูเหมือนมีไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแซะก่อน แซะลำบากไหมไม่ลำบากครับข้างนี้ ข้างนี้ ใช่ไหม ก็มีแล้วมีนิดๆค่อยๆแซะ แล้วก็งัด โอ้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่คุณครูจะมาตัดผมเนี่ยนั่งลุ้นวอลเล่เด็กไทยอ่ะ อ๋อลุ้นปะเจี้ยวเหนียวลุ้นจนแต้มสุดท้ายอ่ะครูมาไม่ยอมตัดผมให้ลุ้นแต้มสุดท้ายอ่ะ14ต่อ แต้มสุดท้ายเซตที่5ด้วย เราต้องชนะอย่างเดียวครับเพื่อได้ชิงที่5เพราะถ้าเราเข้าชิงที่5ได้โอกาสที่เราจะไป คือถ้าได้ที่5เราไปชิงแชมป์โลกได้ครับปกติชิงแชมป์เอเชียเขาจะเอาที่1ถึงที่4และเราเข้ารอบรองไปไม่ได้แล้วนั้นเราก็เลยต้องชิงที่5แต่ถามว่าถ้าเราได้ที่5แล้วทำไมไปชิงแชมป์โลกได้ เพราะว่า2ปีที่แล้วหรือปีที่แล้วก็ไม่รู้อ่ะอีจีนเนี่ยเขาเป็นแชมป์อ่ะ จีนเขาเป็นแชมป์ เขาเป็นแชมป์แชมป์โลก เยาวชนรุ่นนี้อ้าวมัวแล้วกู ดัน มันเสียบแล้วหมุนไม่ได้ ได้ไหม เฮ้ยเสียบหลุด จีนเขาเป็นแชมป์โลกก็เลยเหลือโควต้าเอเชีย4เต็มเลยก็ที่2 3 4 5ได้ไปแทน แต่เนี้ยเราลุ้นที่4ไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาลุ้นที่5ดันไปแพ้ไต้หวันแบบ แบบ แพ้แบบน่าเจ็บใจมาก ทำไมไม่หลุดวะ ช้าๆทำไมมันเหนียวเงี้ย ไม่มีมุมคีบไม่มีมุมคีบ เอาไงดี ค่อยๆเขี่ยออกมาใหม่ แล้วก็หามุมคีบได้ไหม มีน้อยหนึ่งจะคีบได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้น่าจะดึงออกมาดึงมันคีบแล้วไม่หลุด ค่อยๆขยับหลุดไหม ขาดตอนอีก ค่อยๆขยับ อุ้ยนี่ขาดตอนอีกรอบ นี้ มันขาดเนี่ย ก็เล่าต่อเล่าต่อ พอสุดท้ายเราก็ชนะไปแบบโอ้โหแบบ สามแบบลุ้นเขี้ยวเหนียวแบบ ผมดูแล้วแบบผมไม่เข้าใจเด็กๆอะเด็กๆขาดสมาธิกันมากเลย ตอนเรียนหนังสือก็ขาดสมาธิ เล่นกีฬาก็ขาดสมาธิ ผมว่าไอ้ระบบ พื้นฐานรากฐาน ตอนที่เราฝึกเด็กตอนที่อยู่ชั้นอนุบาลน่ะ ทำให้เด็กขาดสมาธิกันน่ะ แล้วก็ดูเอ๊ะทำไม อย่างญี่ปุ่นเนี่ยโรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเด็กนอนกันนิ่งเลยแล้วหลับกันหมดมีวินัยกันหมด เด็กของเราเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวบางคนก็สงสัยว่าเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาวางยานอนหลับกันหรือเปล่าโรงเรียนอนุบาล <laughs> มันถึงเงียบคือที่เชียงรายมันมีโรงเรียนมารีรักษ์ไง แล้วมันมีชาวบ้านมั่งอะไรมั่งเขาไปดูโรงเรียนไหนเด็กก็ต้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวอ่ะ และไอ้มารีรักษ์นี่มันเงียบเงียบ แล้วชาวบ้านก็ อย่างว่า สอดรู้สอดเห็นแล้วก็ประกอบเป็นชาวต่างชาติอ่ะแล้วก็ ถ้าจะดูหนังสายลับเยอะ <laughs> โรงเรียนมารีรักษ์ก็เลยโดนร้องเรียนแล้วก็จะมีคนไปตรวจสอบ อ๋อมันไม่ใช่เขาไม่ได้ใส่ยานอนหลับไม่ได้หรอกเขาฝึกฝนเด็กแล้วก็ ทำในแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเด็กมันก็เลยนอนหลับกันแล้วก็เงียบแล้วก็จะมีวินัยค่อนข้างสูงครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นกันทุกคนนะ เพราะบางคนที่แบบ มัน จะใช้คำว่าไงอ่ะ มันเป็นบะแตงบะขึ้นสร้างมันก็ไม่ได้อะครับคือ เด็กบางคนไม่ใฝ่สูงอะมันแซะยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับ <laughs> เอ๊ะไอ้นี่จะเอาไงดีมันเหลือนิดเดียวตรงเนี้ย ผมพยายามแซะมันนะมันไม่ออก เห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ แซะซ้ายก็ไม่ออกแซะขวาก็ไม่ออก เดี๋ยวผมลองมาดูทางนี้สิว่ามันจะออกไหม แซะมุมนี้แทนแล้วกันได้ไหมเนี่ย อ่ะเหมือนจะมีมุมให้คีบนิดนึงนะ ผมจะลองคีบดู แม่จริงๆเนี่ยถ้ามันหมุนได้ก็จบไปแล้ว มันน่าจะเกิดผมเนี่ยพลาดเองแล้วก็ใจร้อนอ่ะ มันต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ เชียร์วอลเล่ก็ต้องใจเย็นกับเด็ก โอ้ถ้าเชียร์วอลเล่ใจไม่เย็นเนี่ยครับความดันขึ้นตายตั้งแต่วันที่แพ้ไต้หวัน เมื่อวานมาแพ้ญี่ปุ่นแล้ววันนี้ทำท่าจะแพ้ฟิลิปปินส์นะเซตแรกก็แพ้ไปแล้ว เซตแรกเนี่ยน่าเขกกะโหลกมากขึ้นไปอยู่ที่23แต้มอะ นำไปก่อนต้อง2ลูก แล้วก็อยู่ๆก็ปล่อยเขาแซงเข้าป้ายไปเฉยแล้วบอก แบบเป็นอะไรที่แบบบ้าบอคอแตกมากแบบ หงุดหงิดมากอยากลงไปเล่นเองเลย เซตที่2ก็ชนะเขาขาดเลย เซตที่3เอ้า กลับมาเล่นสูสีคุกคีแล้วก็ปล่อยฟิลิปปินส์ชนะไปอีกแล้วก็เอ้า เด็กอะไรของมึงเนี่ยแบบ ทำไม เล่นไม่อยู่ในจังหวะไม่อยู่ใน control เลย เอาตัวใหญ่ลงไปก็สู้ไม่ได้ เอาไอ ตัวใหญ่ของเราก็ดันโดดไม่สูงนะครับ แล้วก็ความเร็วไม่มีอะไรไม่มีก็แพ้ไปสุดท้ายก็ต้องเอาตัวเล็กลงไปสู้ แต่พอเซตที่4ไอ้ตัวเล็กเราลงไปสู้สู้ไปสู้มาเราก็หมดแรง เราก็เอาตัวใหญ่ลงไปสู้ ผลปรากฏว่า พูดถึงเซต3ก่อนนะเซต3เราแพ้แล้วเซตที่4เราก็สลับ ผลปรากฏว่าอีทางฟิลิปปินส์เนี่ย เขามีผู้เล่นน้อยแล้วเขาเอาตัวหลักยืนเล่น5เซตรวดอ่ะผลปรากฏว่า อีผู้เล่นฟิลิปปินส์อ่ะมันหมดแรงเว้ย พอหมดแรงปุ๊บอีเด็กไทยอ่ะเปลี่ยนกันเล่นไปเล่นมาคือเล่นได้ทุกตำแหน่งมันก็แข็งแรงกว่า ก็เลยชนะ ไม่ได้ชนะเพราะฝีมือเลยนะชนะเพราะ ฟิลิปปินส์หมดแรงครับ พอผมเห็นแล้วแบบโอ้โหตายได้ โชคดีมากเลยที่ก็ อย่างว่าโค้ชเขาให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งแล้วว่า ขอแค่ ได้ไปชิงแชมป์โลก เขาเป้าหมายเขาคือเขาไปชิงแชมป์โลกอ่ะเขาไม่ได้บอกเข้า4ทีมเพราะ เขาดูแล้วเขารู้เรื่องของเรื่องก็คือ อีทีมไต้หวันเนี่ยมันมาฝึกซ้อมเมืองไทยแล้วมันเคยชนะเด็กชุดนี้เรามา และไอเด็กบ้าพวกนี้พอมันแพ้แล้วมันก็ เหมือนงูกับเชือกกล้วยแพ้แล้วก็จำอยู่นั่นแล้วก็เอ๊ะแต่มันแก้ตรงนี้ไม่หาย ทำไมไม่แพ้แล้วไม่คิดจะฮึดสู้เอาชนะอะไรประมาณเนี้ย มาซ้อมด้วยกันแล้วแพ้ เรื่องของเรื่องเขาก็มีคนสืบสาวไปอีก เขาบอกไอ้โค้ชไต้หวันเนี่ย มันมีทีมสเกลมันเว้ย และทีมสเกลมันเนี่ยไปบันทึกทุกคำพูดที่เรา เราพูดอะ โค้ชเราพูดสอนอะไรปุ๊บไอ้ทางนู้นก็เปิดไมค์เปิดอะไรไม่รู้ดังๆแล้วก็มาอัดเทปปุ๊บเสร็จอะ แล้วก็รีบแปลเป็นภาษาใน Google พอแปลเป็นภาษาได้ปุ๊บมันฟังได้รู้เรื่องปุ๊บ มันก็รีบไปแก้ทางแล้วก็แก้ลูกทีมว่าทางไทยจะเล่นอะไร แล้วมันก็ชนะไทยได้เกือบทุกเซตเกือบทุกสนามที่ลงซ้อมด้วยกัน จนมีวันหนึ่งอ่ะ มันไปเล่นกับทีมสุพรรณบุรี แล้วไอ้โค้ชทีมสุพรรณบุรีเนี่ย เขาเป็นคนสุพรรณไงเขาก็เลยพูดสำเนียงเหน่อๆ พอพูดสำเนียงเหน่อๆเว้ยเฮ้ย AI มันแปลไม่ได้ มันแบบผมแบบฟังแล้วผมตลกมากเลยว่า AI มันฟังไม่ได้อะแปลไม่ได้ มันก็เลยทำให้ทีมสุพรรณเนี่ยชนะไอ้ ไต้หวันมา แล้วก็ ไม่รู้ว่านี่เป็นเหตุนี้หรือเปล่าที่ เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเพราะนี่มันคือเรื่องที่ไอ้ คนที่อยู่วงในอ่ะวงในก็คือใน Facebook ไม่ใช่วงในวงการ สมมติอย่างสมมติว่าผมรู้จัก ครูคนหนึ่งและไอ้ครูคนนั้นก็เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับไอ้ครูที่เป็นเจ้าของโรงเรียนที่สอนวอลเลย์อันนั้นและเขาก็ไปฝึกซ้อมแล้วก็ถามเฮ้ยมึงชนะไอ้เด็กทีมชาติไต้หวันได้ยังไงนะอันนั้นก็คุยอ๋อ ตั้งปุ่นอ่ะมันถอดรหัส AI เราได้อ่ะ แล้วมึงแก้ไง กูก็พูดเสียงเน่อๆแบบคนสุพรรณกูเนี่ยแหละมันก็เลยแปลไม่ได้ AI อ่ะ เพราะนั้นอ่ะโอ้หาคิดแต่คิดแตนอ่ะคนหนึ่งก็เล่าสู่คนหนึ่ง สุดท้ายก็เล่ามาถึงผมเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยผมมารู้จักกับไอ้โค้ชที่สอนวอลเลย์ที่โรงเรียนเชียงรายอยู่ เพราะโค้ชคนนี้ก็เคยปั้นเด็กเนี่ย ชื่ออะไรนะกมลทิพย์นี่คือได้แชมป์วอลเลย์บอลชายหาดหญิง ทีมชาติไทยในเอเชียนเกมนะครับ กมลทิพย์นี่เด็กเชียงรายนะและกมลทิพย์เนี่ยคนนี้เป็นคนปั้น แล้วก็ส่งไปรวมทั้งเด็กดำรงเด็กอะไรโอ้ยทีมชาติเชียงรายมีเยอะแล้วไอ้อาจารย์พวกเนี้ยมันก็มาตัดผมกับผมเนี่ยแล้วมันก็อยู่ในหมู่กันเนี่ย ผมก็เลยรู้เรื่องพวกนี้เกือบหมดอะรวมทั้งเรื่องที่เจ็ดเซียนรุ่นแรกด้วยเจ็ดเซียนรุ่นแรกพลาดท่าแพ้ฟิลิปปินส์แล้วไม่ได้เหรียญทองที่ตอนที่ฟิลิปปินส์เนี่ย เป็นเจ้าภาพเนี่ยสาเหตุเดียวครับ เรายังไม่ทันชนะฟิลิปปินส์เลยแต่ตั้งวงเล่นไพ่กันยันตี 3 ตี 4แล้วหลับ แล้วตื่นมาอีกทีบางคนก็ยังค้างยังคากับไอ้ จิตใจไม่ได้อยู่กับเนื้อตัวคือคนเล่นเสีย ก็นอนไม่ค่อยหลับไอ้คนเล่นได้ก็หลับฝันดีไปแล้วอ่ะแล้วมันได้มีไม่กี่คนไอ้เสียเสียกันรอบวงอ่ะผมปรากฏว่า อีพวกนี้ก็เลย อย่างว่าจะโทษก็ไม่ได้ สมัยนั้นก็ที่รู้เนี่ยรู้มาจากพ่อของคุณปริมอินทวงศ์เป็นคนพูด บอกมีอย่างที่เล่นไพ่กันแล้วแต่คุณปริมเนี่ยเขาไม่ได้เล่นนะครับคนอื่นเล่น มันก็มีคนเล่นไม่กี่คนนะครับเขาก็จะเอากะว่าเอาเงินที่ได้จากไอเนี่ยมาแล้วก็ มาแข่งกันเพราะเขาดูยังไงเขาชนะฟิลิปปินส์สบายอะ แต่ผมปรากฏว่าไม่ได้นอนแล้วไปแข่งตอนนั้นฟิลิปปินส์มันร้อนมันไม่ได้เปิดแอร์และไม่ได้อะไรอ่ะ ผมปรากฏเราลงไปเล่นไปปุ๊บแล้วเราก็แพ้กับเพราะไอ้นั่นสมัยนั้น มันนับ15แต้มมันไม่ได้นับแต้มแรลลี่แบบปัจจุบันอ่ะ ที่ว่าใครเสิร์ฟใครก็ได้แล้วเล่นไปเล่นมาเราก็แพ้เขา2-1เซต แพ้แบบเห็นสภาพเลยว่าเราหมดแรงก็แบบช่วยอะไรไม่ได้ ไอ้นั่นเป็นเหตุการณ์อุ้ยนานไปละนานไปละ จะเชื่อผมก็ได้ไม่ต้องเชื่อก็ได้ <laughs> บอกคิดแล้วเราก็ขำมากเลย เพราะว่าคุณพ่อของ อาจารย์ตัวอาจารย์ปิมพี่พิมพ์เนี่ยพี่ปิมอินทวงศ์เนี่ยเขาเกิดก่อนผมเขาเกิด10มั้งผมเกิด11ผมเลยเรียกเขาเป็นพี่แต่เราไม่เคยคุยกัน มาเหลียวมองกันไปมองกันมาเพราะว่าพ่อเขามาตัดผมกับผม ประเดี๋ยวนี้พ่อเขายังอยู่ไม่รู้เมื่อก่อนพ่อเขาสอนโรงเรียนสันโค้งอ่ะ คุณแม่ก็อยู่สันโค้งคุณพ่อเขาเป็นคนปากใต้ส่วนคุณแม่เป็นคนสาวเหนือ แบบชัดเจนมากกับชีวิต แต่คุณปริมอินทวงศ์ก็เลือกที่จะทำงานอยู่กรุงเทพเลยไม่มาอยู่เชียงรายเลย เอ้ยดูขี้หูออกมาแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลดให้ดูเห็นไหมเห็นปลายสำลีไหมขี้หูด้านในอ่ะออกแล้วอ่ะ เราจะไปส่องข้างในอีก ขี้หูที่ติดแก้วหูเมื่อกี้ที่สะกิดไม่หลุดเอาหลุดออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ทำอย่างเดียวครับให้สำลีมัน ซับน้ำยาให้หมด ก็ <coughs> น่าจะสนุกสำหรับคนที่ จะ ชอบดูการม้วนสำลีปั่นเข้าไปลึกๆใช่น้ำยาล้างเนี่ย โคตรดีอ่ะลองใช้กันดูครับใช้กันดูผมปักตะกร้าให้ละ โอ้ตอนนี้ดีใจมาก ปักตะกร้าครั้งแรก ได้มา 0.38 เซนว่ะ ไม่ใช่เหรียญ 0.38 เซนน่ะ เฮ้ยไม่ถึง50ตังค์ด้วยมั้ง แต่อย่างน้อยก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาแบบ ดีใจน้ำตาเล็ดอ่ะ คนดูวิดีโอเป็น 4-5 แสน <laughs> มันไม่เหมือนได้ตังค์ใน YouTube ว่ะเฮ้ยมันคนละแบบเลย YouTube เนี่ยเขาสรรหาโฆษณาเข้ามาส่วน TikTok เนี่ยเราต้องปักตะกร้าแล้วก็ขายของอ่ะกับอีกอันหนึ่งก็คือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรคนเอาตังค์มาให้แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า เราเปิดรับโบนัสได้ทุกอันหรือว่าเขารับกันเองเราก็ไม่รู้งงมาก ตอนนี้อยากรู้มากเลยไอ้โบนัสนี่ เขาต้องให้กันเองหรือว่าต้องมีคนให้หรือว่าเราต้องเปิดให้คน มาให้โบนัสเราเนี่ยตรงนี้อยากรู้มากเลย โหแบบ เล่น TikTok มากี่เดือนแล้วเนี่ย 4-5 เดือนแล้วกว่าจะตักกล้าเป็นกว่าจะอะไรเป็นหุ้ยลำบากลำบากจริงๆชีวิต มีคนบอกให้ไปเล่น Facebook แล้วก็เอ้ย Facebook นี่ยิ่งแล้วใหญ่อะเพราะว่าถ้าไปเล่นยุ่งยากยุ่งยากเลยเดี๋ยวมันโดนปิดเพจยุ่งไตหาเลย เพราะกว่าจะหาคนติดตามเพจได้กดไลค์เพจได้เป็น 5-6 หมื่นนี่โอ้ย ลำบากลำบาก เอาละ ตรงเนี้ยยุ่มมือยุ่มตีนเลยครับเจ้านาย ใช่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  เอ้ยไปไหนหมด ขออีกสักจุ่มหนึ่ง เอาอันเก่าเนี่ยครับแต่เราทะลวงไปที่แก้วหูเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นแก้วหูไกลๆไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะอะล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 ะ อะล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 ะ เนี่ยถ้าเป็นสาวคนเมียงเนี่ยเปิ้นจะฮ้องอะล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 ะอะละละละตอนที่แม่ปั่นหูให้เนี่ย อะละละละอะละละละ แม่แม่เจ้าจะเอาสองอันน่ะไปได้จะได้วะ นั่นเถอะ ปั่นทีละข้างก็บอกเอาจะเอาทีละพร้อมกันสองข้างอ่ะ <laughs> ไปข้างนู้นกัน